สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Hypervolt สอง Series กันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หลายๆคนดูจากภาพหน้าปกแล้วนะครับ อาจจะงงว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับ เครื่องนี้มันคือเครื่องนวดพกพาครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวอยู่ทั้งสองตัวด้วยกันนะครับ คือ Hypervolt สอง และ Hypervolt สอง Pro ครับ ที่สำคัญนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้มีการดีไซน์ใหม่เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องนวดพกพารุ่นนี้มีประโยชน์อย่างไร และทั้งสองรุ่นแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูสเปคทั้งสองรุ่นและอุปกรณ์ภายในกล่องกันนะครับ ของภายในกล่องทั้งสองตัวจะเหมือนกันนะครับ จะมีเครื่อง Hypervolt คู่มือการใช้งาน หัวนวดทั้งห้าหัวและอะแดปเตอร์ชาร์จแบตครับ คราวนี้เรามาดูสเปคเครื่อง Hypervolt กันนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เริ่มจากขนาดก่อนเลยตัว Hypervolt สอง Pro จะมีขนาดใหญ่กว่าเพียงเล็กน้อย ต่างกันแค่ไม่กี่มิลลิเมตรเอง ความแตกต่างข้อต่อมาคือแรงกดของ Hypervolt สอง จะมีแรงกดอยู่ที่ สี่สิบห้า แอล บี เอส แต่ตัว Hypervolt สอง Pro จะมีแรงกดอยู่ที่ หกสิบ แอล บี เอส ซึ่งมากกว่านะครับ ความแรงของมอเตอร์ Hypervolt สอง Pro จะมีความแรงอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ ส่วนตัว Hypervolt สอง จะมีความแรงอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ และในส่วนที่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ ศูนย์จุดสาม ชั่วโมงเท่ากันนะครับและที่พิเศษต่างจากเครื่องนวดทั่วๆไปนะครับ คือทั้งสองรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป Hyperlight ได้ครับ เพื่อรับคำแนะนำการฟื้นฟูและบันทึกข้อมูลในการนวดของเราครับ ดีไซน์ภายนอกจะมีความแตกต่างกันเรื่องของสีนะครับสำหรับ Hypervolt สอง Pro ตัวเครื่องจะเป็นสีดำครับ Hypervolt สอง ตัวเครื่องจะเป็นสีเทาครับ และมีการปรับแต่งดีไซน์ในบางจุดครับ เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบครับสำหรับสินค้าที่ผมรีวิวอยู่นี้เป็นของแท้นะครับ และในเรื่องของการปรับระดับในการนวดนะครับ Hypervolt สอง Pro จะปรับได้ถึง ห้า ระดับเลย ซึ่งเยอะกว่าตัว Hypervolt สอง ที่ปรับได้ถึง สาม ระดับครับ ทีนี้ผมจะมาลองใช้ Hypervolt สอง ให้ดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไง เริ่มจากเรากดเปิดเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองนวดตัวเองดู ข้อดีของการใช้เครื่องนวดตัวนี้นะครับ คือแรงที่ใช้ในการนวดจะเท่ากันทุกจุด และนวดจะมีความสม่ำเสมอ และไม่มีเสียงรบกวนรอบข้าง และยิ่งสามารถปรับระดับแรงกดได้ ยิ่งใช้ง่าย เราสามารถเลือกปรับได้ตามความพอใจของเราเลย พอได้กดตรงจุดเส้นที่ตึงครับ รู้สึกได้เลยครับว่าหายตึงเร็วมากครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะตัวเครื่องมีแรงนวดที่สม่ำเสมอครับ ซึ่งจะดีกว่าการนวดด้วยมือแน่นอนครับ ทีนี้เราก็ไม่ต้องรอให้ใครมานวดให้เราอีกแล้วนะครับ มาดูข้อสรุปกันนะครับว่าเครื่องนวดพกพาทั้งสองรุ่นนี้เหมาะกับใครครับ เหมาะกับคนที่นั่งทำงานหน้าคอมนานๆครับ และมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการใช้ชีวิตประจำวันครับ และนักกีฬาที่ออกกำลังกายมาแล้วนะครับ และมีอาการเส้นตึงก็สามารถใช้คลายเส้นได้ครับ ที่สำคัญขอย้ำว่าต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับ ถ้าซื้อของปลอมไปผมบอกได้เลยว่าอายุการใช้งานและประสิทธิภาพสู้ของแท้ไม่ได้แน่นอนครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Hypervolt เครื่องนวดพกพาทั้งสองรุ่นครับ มีไว้แล้วเราจะพกพาไปนวดที่ไหนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ และกดติดตาม Facebook Fanpage YouTube Channel TSMACTIVE เราด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ดอท คอม ครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ ที เอส เอ็ม แอคทีฟ ครับ สินค้าของเราของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ